ตอนนี้ก็เวลา 10 โมง 10 โมงครึ่ง <coughs> คนก็น้อยอยู่เลย คนน้อยใช่ไหมนะ ใช่ บนเรือไม่มีเลย วันอาทิตย์ทุกอย่างปิด <laughs> แม้แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิด อุ้ยตรงนั้นมีเรือด้วย เขามาเล่นพายเรือกันเหรอ แล้วก็วันนี้ก็จะไปซักผ้า แล้วก็ <coughs> ตัดคลิป นี่คือผ้าที่ต้องซักหมดเลย นี่คือเพิ่งตื่น ตอนแรกตั้งปลุกตอน 9:20 แล้วก็ดู TikTok ก็จะเอาใช้กระเป๋านี้เหมือนเดิม เป็นที่ใส่ผ้า นี่ แล้วก็จะใส่ผ้าในนี้ โอ้ย หมดด้วย แล้วก็เราจะไปเอา นี่ นี่ แกะไม่ได้ เอาไปอันนึงก็น่าจะหอมแหละ หรือเอาไปสองอันดีนะ ไปสองอันละกัน เดี๋ยวขอไปแปลภาษาอ่ะ ขอไปแปลภาษาอันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเขาแบบใช้สองอันมันจะกลิ่นมันจะหอมไปไหม <laughs> เดี๋ยวไปแปลภาษาก่อน สวัสดี ยังไม่ได้ซักผ้าเลย เพราะว่ามีคนซักไปแล้ว มีคนใช้เครื่องซักผ้าอยู่ก็เลยยังไม่ได้ซัก แล้วก็ตอนนี้ก็เลยว่าจะมากินขนมปัง ขนมปังกับกล้วย นี่ ยำ แล้วก็ขนมปังที่ซื้อมา ขนมปังธัญพืชไม่หมดเลย ก็นี่ จะต้องรีบกินให้หมด จะได้กระเป๋าจะได้ไม่หนัก <laughs> ก็ หาจาน ตอนนี้หาจานอยู่ ส้อมหรือเปล่า ก็เอามีดอันนี้แล้วกัน นี่อะไร โอ้ นี่ก็มีด ว้า เสียงดัง เอาจานไปแล้ว เมื่อวานไม่ได้ซื้อนมมา เพราะว่ามันมีแต่กล่องใหญ่ก็เลย มีแต่กล่องใหญ่ก็ใส่ในกระเป๋าไม่ได้ กระเป๋าก็เต็มแล้ว นี่โต๊ะนี้ว่าจะเอาไว้กินข้าว แล้วก็โต๊ะนี้ไว้ทำงาน ก็จะมากินโต๊ะนี้จะได้เปื้อนโต๊ะเดียว ที่เราจะกินวันนี้ก็คือ ขนมปังกับกล้วย อันนี้หมดอายุวันที่ 20 วันนี้วันที่ 18 แล้ว ต้องรีบกินแล้ว มันอร่อยนะ แต่ว่ามันเป็นธัญพืชน่ะ มันแบบมันนุ่มมากเลย แต่ว่ามันเป็นธัญพืช มันไม่เป็นทรงแล้วเพราะว่า บีบใส่ในกระเป๋าแล้ว <laughs> กระเป๋ามันแน่น โอ้ย ครั้งหน้าต้องซื้อนมมาแล้ว ตอนนั้นซื้อนมแบบนมลดราคามา แล้วก็กินไปครั้งแรกก็แบบเพิ่งเปิดเลยนะ แต่ว่ามันเป็นป้ายแบบลดราคาป้ายสีแดง แล้วก็กินไปปุ๊บ <laughs> มันแบบนมเปรี้ยวอะ นมเปรี้ยวที่แปลว่านมเสีย ไม่ใช่นมเปรี้ยวที่แบบนมเปรี้ยวยาคู <laughs> ก็เลยต้องเททิ้งหมดเลย ขวดนั้นก็ประมาณ 0.089 ปกติราคาเต็มมันต้องหนึ่งจุดกว่าๆแต่ว่าอันนี้มันลดราคาก็เลยซื้อของลดราคาแต่ว่าลดราคาก็คือนมเสีย ก็เสียเงินไปฟรีเลย ได้ยินเสียงระฆังด้วย รู้สึกว่าที่นี่นูเทลล่าถูกอะ มันไม่แพงเหมือนที่ไทย แบบกระปุกนี้ก็อันละ70กว่าบาทเอง ถูกมากเลย เอ๊ะได้ยินเสียงระฆังมาจากไหนนะ ก็จะหั่นกล้วยไปหามีดก่อน ได้ยินเสียงระฆัง แต่ไม่รู้ระฆังที่ไหน ทำไมมีดเออทำไมกล้วยมันเป็นสีนี้อ่ะ ช้ำเหรอ เฮ้ย นี่ ได้ยินเสียงเหมือนแบบ ระฆัง แล้วทุกคนก็มายืนดูอะไรสักอย่าง ไม่น่าใช่ดูเราใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกน่าจะรอขึ้นเรือหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเสียงระฆังจะได้ยินในโทรศัพท์หรือเปล่า แต่ว่าเสียงมันเหมือนในโบสถ์อะไรสักอย่าง มากินอาหารต่อดีกว่า ทำไมวันอาทิตย์ที่นี่เขาถึงไม่เปิดล่ะ งงอยู่นะ แบบวันอาทิตย์มันเป็นวันครอบครัว วันครอบครัวก็ต้องไปแบบเดินเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แบบทุกที่ปิดหมดร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ต งงอยู่ แบบวันอาทิตย์วันครอบครัวก็ต้องเป็นวันเดินเล่นพักผ่อน ช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแบบไปร้านอาหาร ก็อาจจะคิดไม่เหมือนเรา แบบแต่ว่าที่นี่เขาชอบไปสวนสาธารณะกันเยอะมากเลย แบบตอนนั้นไป ห้างคนน้อยกว่าไปสวนสาธารณะอีก แต่ว่าสวนสาธารณะอากาศดีจริงๆ ที่เพิ่งตัดคลิปลงไป ทุกคนยืนดูอะไรกัน อีก 40 นาทีเดี๋ยวเรา ลงไปกิน เออไม่ใช่ <laughs> ลงไปซักผ้า 40 นาทีจะต้องลงไปซักผ้า ที่นี่มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าอันเดียวด้วย ที่เซเว่นติงก็คือมีสอง แต่ที่นี่มีหนึ่ง ทุกคนเห็นไหม เขายืนอะไรสักอย่าง ยืนรอขึ้นเรือหรือเปล่านะ บ๊ายบาย ไปกินขนมปังก่อนนะ บาย 1 นาที 19 ตอนแรกเราก็เอาผ้ามาใส่ แล้วก็ใส่ไอ้ลูกกลมๆ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จก็มากดเลือกช่องนี้ แล้วก็กดเลือกเสร็จก็ใส่เหรียญ ใส่เหรียญเสร็จแล้วก็เลือกโปรแกรม โปรแกรมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวรออีก 1 ชั่วโมง 18 บ๊ายบาย ผ้าซักเสร็จแล้ว ก็จะเอา เดี๋ยวขอเอาผ้าไปใส่ในนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ใส่ผ้าแล้ว แล้วก็ปิด แล้วก็เปิด โอเค แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่สอง เดี๋ยวขอไปดูรหัสก่อนนะ รหัสเราคือ 2 8208 Enter ก็นี่ ฮัลโหล ตอนนี้เครื่องซักผ้าเสร็จพอดีเลย เราก็จะเปิด นี่คือกระเป๋าผ้าที่เราไปซักมาเมื่อ กิน ตอนนี้บ่าย 2:47แล้ว เดี๋ยวโทรไปหาที่บ้าน แต่ว่าเดี๋ยวพับผ้าก่อน มันก็ดูแห้งอยู่นะ นี่อันนี้ซื้อเสื้อมาจาก Primark เป็นเสื้อใหม่ <laughs> อีกแล้วเสื้อใหม่ เดี๋ยวโทรไลน์ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว ว่าจะทำหุงข้าวด้วยหม้อ <laughs> เราจะลองทำดูว่ามันจะเป็นข้าวให้ไหม หรือมันจะเป็นข้าวต้ม เขาบอกว่าต้องหมุน 15 นาที โอเค แล้วเราก็เปิดเตา โอ้ย เปิดยังไงเนี่ย หนึ่งก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้มันคือเตาโน้น แล้วเราก็วางเลย คิดว่ามันจะเป็นข้าวไหมนะ หรือว่าน้ำมันน้อยไปอ่ะ นี่คือเราเอาไฟสอง แล้วก็ 15 นาที เดี๋ยวจะมาดูอีก 10 นาที อีก 5 นาทีแล้วกัน อีก 5 นาทีเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง บ๊ายบาย คนข้าวมันเป็นแบบนี้แล้ว จะได้ไหมนะ แล้วตรงนี้ก็เปื้อน นี่ก็คือกลัวแบบสัญญาณควันมันจะขึ้นก็เลยเปิดเบอร์ 2เลย ทุกคนข้าวได้แล้ว เอ๊ะ ร้อนไหมนะ ไม่ร้อน ข้าวแฉะนิดหน่อย ติดหม้อไว้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เกิดปัญหา ข้าวติดก้นหม้อ ทำยังไงดี อาจจะต้องแบบคน ครั้งหน้าจะต้องคนข้าว แต่ว่าก็ดูดีอยู่นะ ครั้งหน้าอาจจะต้องแบบเพิ่มน้ำเหรอ ไม่นะ อันนี้ก็สวยนะ อาจจะต้องแบบต้องมาคนบ่อยๆ ติดก้นหม้อเลย แต่ต้องแช่ก่อน ตอนนี้กำลังทำปลาอยู่ แต่ทำไมกระทะไม่ร้อนเลยนะ หรือว่ามันต้องใส่ตอนน้ำมันมันร้อนนะ หรือว่าเราใส่น้ำมันเยอะไป มันก็เลยแบบไม่ร้อนหรอ ร้อน ว้าย ทำไมไม่พลิกอะ เราใส่น้ำมันเยอะเกินไป นี่ดูจากชิ้นนี้เลยละกัน อาจจะต้องแบบ ต้องร้อนกว่านี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเตรียมใส่จาน